สวัสดีครับ ก็มาพบกับกระผมอีกแล้ว เช่นเดิมและเช่นเคยทางช่องนักสะสมอารมณ์ดีนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญอีกแล้วนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมให้ราคาแพงเหรียญละ 20,000 บาทสูงสุดกันเลยทีเดียวนะครับ ในคลิปนี้เหรียญที่ผมอยากจะได้นั้นเป็นเหรียญชนิดราคา 1 บาทในสมัยรัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ. 2552 นะครับ แต่กรุณาชมคลิปด้วยนะครับ ชมคลิปให้ละเอียดไปอย่างช้าๆด้วยนะครับ จะได้เข้าใจเป็นอย่างดี รู้เป็นอย่างดี ว่าเหรียญที่ผมตามหาอยากได้นั้นเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ ภาพแรกที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ณตอนนี้ทางหน้าจอก็คือทางด้านหลังของเหรียญชนิดราคา 1 บาท ในสมัยรัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ. 2552 นะครับ ก็จะมีลักษณะดังนี้นะครับ แต่ถ้าว่าดูแค่ทางด้านหลังของเหรียญนั้นย่อมไม่รู้นะครับว่าเป็นแบบที่ผมต้องการไหมนะครับ เพราะว่าจุดสังเกตนั้นอยู่ทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมก็จะได้ขึ้นภาพให้ชมทั้งทางด้านหน้าของเหรียญและทางด้านหลังของเหรียญ1 บาทปีพ.ศ. 2552 ที่ผมจะมารับซื้อในคลิปนี้นะครับ เห็นไหมครับ ต้องเป็นแบบภาพที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่นะตอนนี้ทางหน้าจอนะครับ เป็นเหรียญ1 บาทปีพ.ศ. 2552 แต่ว่าเป็นแบบพระเศียรเล็กนะครับ เพราะปกติแล้วที่เราเห็นอยู่ทั่วไปสามารถได้พบเจออยู่บ่อยๆนั้น ก็จะเป็นแบบพระเศียรใหญ่นะครับถ้าเป็นแบบปกตินะครับ แต่เหรียญที่ผมจะมารับซื้อในคลิปนี้ เป็นแบบพระเศียรเล็กนะครับ ในปีพ.ศ. 2552 นะครับ แบบพระเศียรเล็กนั้นเป็นแบบไหนก็ชมดังภาพที่ผมได้ขึ้นให้ชมเลยนะครับ เหรียญแบบนี้เป็นเหรียญที่ผลิตปิดบล็อกนะครับ ช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับ มีการได้ค้นพบเจอจริงนะครับ ตามที่ผมเคยได้ยินได้ฟังมาที่ผ่านมานะครับ จึงอยากจะได้นะครับ หากใครมีถ้าเหรียญนั้นอยู่ในสภาพ UNC ไม่ผ่านการใช้งาน ผมให้เหรียญละ 20,000 บาท แต่ถ้าว่าเหรียญนั้นมีสภาพผ่านการใช้งาน ราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญตามลำดับนะครับ ถ้าว่ามีนะครับก็สามารถแอดไลน์มาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อนั้นผมใส่ไว้ที่ชื่อคลิปแล้วนะครับ ด้านล่างนะครับ ต้องเป็นแบบภาพที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่นะตอนนี้ทางหน้าจอเท่านั้นนะครับย้ำอีกทีนะครับ เป็นเหรียญชนิดราคา 1 บาท ปีพ.ศ. 2552 แต่ว่าเป็นแบบพระเศียรเล็กนะครับ ผมถึงจะรับซื้อนะครับ แบบพระเศียรเล็กก็ดูดังภาพที่ผมได้ขึ้นให้ชมเป็นตัวอย่างเลยนะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ต้องดูให้ดีนะครับ ถ้าเป็นแบบปกติแบบพระเศียรใหญ่ไม่ต้องส่งรูปให้ผมดูนะครับ ผมไม่รับซื้อนะครับ ต้องเป็นเหรียญ1 บาทปีพ.ศ. 2552 แต่ว่าเป็นแบบพระเศียรเล็กนะครับ ถ้าว่ามีก็สามารถแอดไลน์มาพูดมาคุยมาจากันได้ก่อนนะครับ ซึ่งช่องทางการติดต่อนั้น ผมก็ได้ใส่ไว้ที่ชื่อคลิปด้านล่างแล้วนะครับ เป็น ID Line นะครับ